Welcome to CA Variety Podcast Podcast ที่จะทำให้คุณอารมณ์ดี Podcast ที่หยิบเอาสาระความรู้มากมายหลากหลาย มาให้คุณได้รับฟังได้ทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกับ CA Variety สำหรับ อี พี นี้ผมจะพาทุกคนไปท่องโลกของการสตรีมเกมกัน วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ เจ็ด วิธีการเป็นสตรีมเมอร์แล้วปังแน่นอน แต่ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องนั้นนะ เราจะต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับอาชีพสตรีมเมอร์กันก่อนนะครับ อาชีพสตรีมเมอร์นั้นเป็นอาชีพที่จะต้องมีการสตรีมถ่ายทอดสดบนโลกอินเทอร์เน็ต เพื่อให้ผู้ชมในโลกออนไลน์ได้รับชม หรือการทำไลฟ์สตรีมผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Twitch YouTube Facebook เป็นต้น เอาละเรามาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันเลยครับ หนึ่ง ความเป็นตัวเอง ถามว่าทำไมต้องมีความเป็นตัวเอง ขอบอกไว้เลยนะว่าการที่เราดึงความเป็นตัวเองออกมานั้น จะทำให้ตัวเองนั้นมีความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร และทำให้ตัวเองนั้นโดดเด่นกว่าคนอื่นๆ จำไว้ปังแน่นอน เรามาต่อกันที่ข้อสอง คอนเทนต์ที่น่าสนใจ การที่เรามีคอนเทนต์ที่ดี และมีความน่าสนใจนั้นจะช่วยให้เราดึงดูดคนดูให้เข้ามาชมมากยิ่งขึ้น แล้วการทำให้ไลฟ์สตรีมของเรานั้นน่าติดตาม และเป็นที่จดจำของคนที่เข้ามาชม จำไว้ปังแน่นอน ลุยต่อที่ข้อที่สามการรู้จักรับมือในสถานการณ์ต่างๆ ทำไมสตรีมเมอร์นั้นจะต้องรู้จักวิธีการรับมือสถานการณ์ต่างๆ เพราะอะไรนะ การเป็นสตรีมเมอร์ก็คล้ายๆกับการเป็นดารานั่นแหละ สตรีมเมอร์ก็จะเป็นบุคคลสาธารณะทันที จะต้องระวังคำพูดคำจาและกริยาต่างๆที่จะแสดงออกไป เพราะถ้าเผลอพูดอะไรไม่ดีออกไป จะทำให้ชื่อเสียงของเรานั้นตกอยู่ในด้านลบก็ได้ ต้องควรระวัง ถ้าเกิดเรารู้จักรับมือแล้ว เราก็จะก้าวเข้าใกล้ความฝันของเราไปอีกก้าวแล้ว จำไว้ปังแน่นอน ต่อที่ข้อสี่ ฝึกฝนและอดทน การที่เราจะเป็นสตรีมเมอร์นั้น เราจะต้องฝึกฝนทักษะและแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา รู้จักอดทนในสิ่งที่ตัวเองลงมือทำ ผลมันอาจจะไม่ออกผลตอนนี้ แต่อนาคตสิ่งที่เราทำไปนั้น มันอาจจะต้องออกผลให้เราเห็นแน่นอน จำไว้ปังแน่นอน วิธีที่ห้า ตรงต่อเวลาถ้าอยากมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น เราจะต้องรู้จักตรงต่อเวลาให้มาก เพราะส่วนใหญ่สตรีมเมอร์ดังๆ มักจะมีเวลาสตรีมที่แน่นอนอยู่แล้ว และการที่มีเวลาที่แน่นอนนั้นจะทำให้ผู้ติดตามของเรานั้นได้รับข้อมูลข่าวสารที่ชัดเจน และคนดูสามารถเข้ามาดูได้เมื่อถึงเวลา จำไว้ปังแน่นอน เอาล่ะ เรามาถึงวิธีที่ หก กันแล้ว วิธีที่ หก ทำเป็นงานอดิเรกก่อนที่จะเป็นงานหลัก ทำไมผมถึงบอกว่าให้ทำเป็นงานอดิเรกก่อน ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าอาชีพสตรีมเมอร์ที่เป็นหน้าใหม่จะยังไม่สามารถหารายได้ได้ เพราะยังไม่ผ่านกฎเกณฑ์ของแพลตฟอร์มต่างๆ ตัวอย่างเช่น YouTube จะต้องมีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คน และคนดูอีก สี่พัน ชั่วโมง อีกอันผมจะยกตัวอย่างเป็น Facebook จะต้องมีผู้ติดตามถึง หนึ่งร้อย คนเป็นต้น ถ้างานสตรีมเมอร์สามารถทำรายได้ได้มากกว่างานของคุณจะทำงานนี้เป็นงานหลักก็ได้ หรือจะเป็นงานอดิเรกเหมือนเดิมก็ไม่ได้มีใครว่า เพราะอาชีพสตรีมเมอร์นั้นเป็นอาชีพอิสระจำไว้ปังแน่นอน เรามาถึงวิธีสุดท้ายกันแล้ว วิธีที่ เจ็ด การหา contact การหา contact คือการที่เรานั้นไปหาคนที่ทำอาชีพสตรีมเมอร์เหมือนกับเรา แล้วชวนเขามาขึ้น stream ด้วย หรือมาเล่นเกมด้วยกันกับเรา หรือไม่จำเป็นจะต้องเป็นสตรีมเมอร์อย่างเดียวก็ได้ เป็นเพื่อนหรือคนรู้จักก็ได้เช่นกัน การที่เรามี contact กับคนอื่นนั้นจะช่วยให้เราดังไวขึ้นแน่นอน เอาล่ะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ เจ็ด วิธีการเป็นสตรีมเมอร์แล้วปังแน่นอน ถ้าเราจะเป็นสตรีมเมอร์ได้นั้นจะต้องรู้จักมีความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ถึงจะยากลำบากแค่ไหนก็อดทนและต่อสู้แล้วความฝันจะต้องเป็นจริงแน่นอน ขอบคุณครับ